สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับผมมื้อนี้ก็มาพ้อกับจานแมนพาม่วนคือเก่าครับพี่น้องมาพ้อกับช่องอีสานกินแซ่บนะครับผมกับจานแมนพาม่วนนะครับพี่น้องมื้อนี้เด้อครับมื้อนี้จานแมนก็มาคือเก่าคือเดิมแหล้วครับพี่น้องเนาะอยู่หลังบ้านหลังครัวคือเก่าพี่น้องเอ๋ยเนาะมื้อนี้จานแมนก็มีเมนูครับผมสิมาเฮ็ดสู่พี่น้องกินพี่น้องเบิ่งเนาะครับผู้ใดอยากสิได้สูตรแบบจานแมนเฮ็ดแบบจานแมนนะครับมื้อนี้จานแมนได้กบครับผม ครับผมได้กบมา2ตัวเนาะครับพี่น้องโอเคครับผมจานแมนได้กบมา2ตัวมื้อนี้จานแมนก็สิอ่อมกบนะครับสู่พี่น้องกินนะครับอ่อมกบใส่หยังเนาะอ่อมกบใส่ผักสะไลพี่น้อง
โอ้พระเจ้าจอร์จ
อ่อมกบใส่ผักสะไลเนาะพี่น้องเนาะก็สูตรดั้งเดิมบ้านๆเฮาเลยนะครับผมเนาะเดี๋ยวจานแมนก็สิพาเฮ็ดกับข้าวนะครับแบบอีสานนะครับแบบดั้งเดิมเลยครับตั้งแต่ปู่สังกะสาย่าสังกะสีพู้นแหละครับพี่น้องเนาะอันดับแรกนะกบที่จานแมนเนี่ยก็คือเผาก่อนนะพี่น้องต้องเอาไปเผาก่อนนะครับเนาะอันดับแรกปะเดี๋ยวจานแมนพาเอากบไปเผาก่อนพี่น้องก็เผาเพราะว่าเป็นหยังคือต้องเผานะครับถ้าเฮาอ่อมแบบนี้เลยนะครับหนังมันนี่บางคนเพิ่นอาจจะขี้เดียดนะครับมันอาจจะเป็นหนังเป็นหยังนะครับก็คือผู้หญิงเพิ่นสิบ่ค่อยมักกินปานใดนะครับถ้าเฮาไปเผานะครับไปเผาแล้วนะครับมันจะหอมนะครับมันจะเพิ่มความหอมขึ้นมาอีกนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราไป
มันยอดมาก
2 hours later.
เฮ็ดกันเลยครับพี่น้องไป เฮ็ดพี่น้องเฮาก็เตรียมกบมาเนาะครับอันนี้เฮาก็สิเอาไว้เผาเด้อพี่น้องเผาเอาเนาะแล้วก็จะเผาครับถ่านกำลังแดงๆเลยพี่น้องโอ้ยฮ้อนเผาเลยครับที่จริงแล้วเราบ่ต้องใส่ไฟแรงปานนี้ก็ได้พอดีถ่านมันแรงพี่น้องเอ้ยถ่านแดงแรง เผาให้มันใหม่ๆจักหน่อยครับ ครับ เราก็เผาเนาะพี่น้องเนาะ เผากบก่อนเนาะพี่น้อง เผาให้มันไหม้พอสมควรแหละครับพี่น้อง ก็นี่ครับผม จานแมนก็ได้เผาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปสับนะครับทีนี้นะครับ เผากบให้หนังมันไหม้นะครับพี่น้อง หนังมันไหม้แล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปสับกันครับ ไปสับกันเลย ครับผม เราก็สับกบเรียบร้อยนะครับเนาะพี่น้องครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวจานแมนก็สับกบเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวที่นี่จานแมนก็จะพาเฮ็ดเครื่องมันครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเราเฮ็ดเครื่องเนาะ เดี๋ยวก็จานแมนก็เดี๋ยวจะตำพริกก่อนพี่น้อง กบเราก็เผาแล้วครับ เผากบเรียบร้อยแล้วก็สับเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับ หน้าตาครับผมเป็นแบบนี้แหละครับเนาะ โอเคนะครับ เดี๋ยวจานแมนสิพาลงมือเฮ็ดเลยครับ ผมหิวข้าวแล้วพี่น้องครับ ก็พร้อมแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเอาตำพริกก่อนเลยครับ ตำพริกแล้วก็ข่าครับผม ข่าลงเลยพี่น้อง ไอ้ตะไคร้ที่เราซอยไว้ล่ะ เอาลงไปเลยครับ ตะไคร้เราซอยไว้แล้วก็หอมแดงพี่น้อง แล้วก็หอมแดง หอมแดงนี่สิหั่นก็ได้เลยครับ ครับ นี่หอมแดงนะครับ หอมแดงก็เอาลงเลยพี่น้อง เดี๋ยวตำเลยพี่น้อง จานแมนขออนุญาตตำจักหน่อย ใส่ข้าวเบือนำเลยนะพี่น้อง ข้าวเบือเอาใส่ลงไปเลย ใส่นำกันเลย ครับ เราก็เตรียมน้ำ น้ำก็ร้อนแล้วเนาะครับพี่น้อง น้ำเดือดแล้วพี่น้อง น้ำเดือดเสร็จเนาะพี่น้อง เราก็เอาเนื้อกบลงเลยพี่น้อง เดี๋ยวเอาเนื้อกบที่เราเฮ็ดไว้เอาลงไปเลยครับ คนกันพี่น้อง แล้วเราก็ปรุงเลยครับ ก็มีน้ำปลาครับ ใส่น้ำปลาก่อนก็ได้ ใส่น้ำปลาครับผม แล้วก็ใส่ผงนัวครับผม เอาไฟอ่อนๆจักหน่อยครับ หรี่ไฟจักหน่อย ใส่ผงนัวครับ ขาดบ่ได้เลยครับ ปลาแดกครับ โอเคครับพี่น้องครับ เฮาก็สุกเรียบร้อยแล้วครับผม พอดีจานแมนโทรศัพท์จานแมนฮ้อนแฮงครับ ก็เลยไปเอาอุณหภูมิมันลงนิดนึงครับผม ถ่ายต่อบ่ได้นะครับ เพราะมันโดนความร้อนนะครับ ก็เลยเอาตอนที่มันสุกแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับ อ่อมกบนะครับผม อ่อมกบใส่ผักสะไลเนาะพี่น้องเนาะ โอเคนะครับ เดี๋ยวรอข้าวเหนียวฮ้อนๆครับผม เดี๋ยวกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆนะครับ ก็สูตรจานแมนนะครับ สูตรนี้นะครับ พี่น้องครับ ถ้าผู้ใดอยากสิเฮ็ดนะครับ ก็อยู่ใต้คลิปวิดีโอเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจานแมนลงสูตรไว้อยู่ใต้คลิปวิดีโอนะครับ อ่อมกบแบบบ้านๆเนาะพี่น้องเนาะ แบบบ้านเฮานะครับ แบบอีสานอีสานเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าผู้ใดอยากสิลองเฮ็ดตามเบิ่ง อ่อมใส่ผักสะไลพี่น้องเอ้ย มันก็เฮ็ดได้หลายแบบล่ะพี่น้อง แต่ก็สูตรไผสูตรมันเนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเฮาก็มาเสิร์ฟใส่จานเลยเนาะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องสู่ทุกคนนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ กับจานแมนนะครับ มื้อนี้นะครับ ก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้วครับ อ่อมกบเนาะพี่น้องเนาะ อ่อมกบสูตรจานแมนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆนะครับ อ่อมกบใส่ผักสะไลนะครับพี่น้องเนาะ โอ้ แซ่บคักหลาย แซ่บพี่น้องเนาะ มา เดี๋ยวจานแมนสิพามานั่งกินข้าวนำกันเนาะพี่น้องเนาะ อ่อมกบพี่น้องเอ้ย แบบนี้แหละเขาจึงเอิ้นว่าอีสานพันธุ์แท้เนาะพี่น้องเนาะ ครับผมพี่น้องเนาะก็เฮ็ดแล้วแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็อ่อมกบครับกับจานแมนนะครับอ่อมกบแบบ บ้านๆอีสานบ้านเฮานะครับกับครัวหลังบ้านจานแมนคือเก่าเนาะครับพ้องกับรายการอีสานกินแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ เนาะมาบัดนี้มากินข้าวกับจานแมนเนาะพี่น้องเนาะก็ยังเหลืออยู่แหละครับยังใส่หม้อไว้อยู่ พี่น้องเอ๋ย มาเด้อมากินข้าวกับจานแมนใส่ซิมเบิ่งดูอ่อมกบ โอ้ เข้าท่าเด้อพี่น้อง ตามด้วย ข้าวเหนียวร้อนๆครับผม ว่าแล้ว นี่ล่ะ ทุกผู้ทุกคนเลย อาหารอีสานบ้านเฮาเนาะอ่อมกบใส่ผักสะไลพี่น้องเอ้ย บรรยากาศม่อๆเที่ยงๆครับพี่น้อง แต่กบมันตัวใหญ่เนาะพี่น้อง กบตัวใหญ่ เอาอ่อมกบน้อยนะพี่น้องโอ้ยสิแซ่บอ่อมกบน้อยกระดูกมันอ่อนเด้ กบใหญ่นี่กระดูกมันแข็งพี่น้อง ผู้ใดอยากได้สูตรนะครับเดี๋ยวจานแม่นนะครับ เดี๋ยวไว้ใต้คลิปวิดีโอด้วยครับพี่น้อง อาจารย์แม่นเฮ็ดคลิปเฮ็ดสูตรเอาไว้อยู่ใต้ลิงก์พี่น้องเนาะผู้ใดอยากได้สูตรแบบจานแม่นนะครับผมก็ เอาไปเฮ็ดกินได้นะครับผมกับ อ่อมกบใส่ผักสะไลเนาะพี่น้องเนาะอ่อมกบใส่ผักสะไล และก็ มื้อนี้นะครับผมจานแม่นก็ขอขอบบุญขอบคุณนะครับพี่น้องสุผู้สุคนนะครับที่เขามาเบิ่งคลิปจานแม่นนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กับจานแม่นนะครับเพื่อเป็นกำลังอกกำลังใจให้มีการเฮ็ดคลิป ต่อๆไปนะครับผมจานแม่นก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยครับพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อครับผมแล้วก็กด Subscribe ติดตามนำแหน่เด้อครับ กับช่องอีสานกินแซ่บนะครับทาง YouTube นะครับแล้วก็ทางเพจ Facebook นะครับเพจ Facebook ของจานแม่นนะครับก็เป็นเพจอีสานกินแซ่บเลยนะครับผมแต่ทางช่อง YouTube นะครับก็จะเป็น จานแมนพาม่วนนะครับผม เป็นอีสานกินแซ่บคือกันนะครับผม ก็สามารถเข้าไปติดตามได้ภายในสองช่องทางนี้นะครับ แล้วก็มีอีกเพจหนึ่งเพจนะครับ เป็นเพจวัยรุ่นอีสานนะครับผมนะ เดี๋ยวจานแมนก็จะพยายามเฮ็ดคลิปดีๆนะครับ เกี่ยวกับการเฮ็ดบุญแหน่ เฮ็ดกับข้าวกับน้ำนะครับ แบบอีสานบ้านเฮานะครับพี่น้อง มาเฮ็ดให้พี่น้องสู่ผู้สู่คนได้เบิ่งกันนะครับผม แล้วก็ได้เฮ็ดตามนะครับ แล้วก็แบบใดมันแซ่บ แบบใดมันนัวนะครับ จานแมนก็จะพามาเฮ็ดนะครับ เฮ็ดกินกันนะครับพี่น้องครับ ก็จานแมนก็ขอขอบบุญขอบคุณนะครับผม ก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวจานแมนกินข้าวก่อนนะครับพี่น้องครับ อ่ะ ผู้ใดอยากสิมากินกับจานแมนเข้ามาได้เลยเด้อครับผมครับ จานแมนก็เฮ็ดเต็มหม้ออยู่ครับกับข้าวเนาะ ก็ขอขอบคุณขอบคุณครับผม สวัสดีครับ